เว้าก็บ่ได้หัวเด้อ้ายอย่าถืออย่าซาน้องเด้อเออห้ามถือห้ามซาน้อง เป็นอ้ายฮักเป็นอ้ายฮักกันเป็นอ้ายชายกันฮักเด้ฮักเด้อ้ายรัดน้องจังหยอก จริงๆอีหลีเด้พี่สาครอ่าน้องฮักน้องจังหยอกเด้แต่ผู้ใดหยอกได้น้องก็จังหยอกเด้แต่แต่น้องไม่ได้หยอกเกินเลยหรอก <laughs> คือเอาเชื่อบ่ว่าอ้ายบ่โลด <laughs> เอาเชื่อว่าสิเว้าสู่ฟังเวลาเข้าห้องยายหนูเนาะคันอ้ายชายมาจั่งซี้มันได้เว้าหยอกมันม่วนแหมเออแต่มีผู้ชายเข้ามาม่วนเด้ <laughs> พี่วรวุฒิพี่วรวุฒิก็สิก็บอกว่าสวัสดีทุกท่านครับอ้ายวรวุฒิอีหลีเด้แต่มีผู้ชายเข้ามาในห้องไลฟ์มันม่วนโลดถ้ามีผู้หญิงก็เข้ามาก็ม่วนอยู่เด้อ้ายแต่ถ้ามีผู้ชายเข้ามานำมันม่วนแหมมันได้เว้าหยอกแหมอ้าย <laughs> พี่สาครมื้อเช้านี่โอ๊ย <laughs> น้องหลบเกือบบ่ทันไม่รู้ว่าหลบไผดอกบ่เอ่ยชื่อเด้น้องหลบเกือบบ่ทันแหมพี่สาครน้องกำลังเว้าหยอกอ้ายชายดีๆก็เว้าหยอกเว้าม่วนเนาะอันนี้จังพะโว้พะเว้มาแหมโอ๊ยน้องหลบเกือบบ่ทันแล้วมื้อเช้านี้ <laughs> น้องก็เลยออกตัวว่าหยอกหยอกหยอกเด้ออ้ายเด้อคักหลาย พี่อ้ายรัฐเราเป็นคนมีเสน่ห์อ้ายรัฐเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนมีเสน่ห์อ้ายรัฐนั่นพี่สาครเป็นคนมีเสน่ห์ดูภูมิฐานเอาลีเด้ภูมิฐานพี่สาครบ่กล้าเว้าหยอกเราเด้บ่คืออ้ายรัฐเด้อ้ายรัฐน้องเว้าหยอกได้แต่พี่สาครป้าป้าเอาเถอะ <laughs> เอาติ พี่วรวุฒิอ้ายวุฒิจะเป็นจังไดอ้ายวุฒิ <laughs> ช่วงลาพักร้อนเด้ติ เอาเหรอป๊าดเว้าแฮงมาแล้วตัวนี้ <laughs> ให้ถามแหน่หมู่เจ้าคือพากันเสน่ห์แรงแท้เสน่ห์แรงอืมเสน่ห์แรงคักอ้ายชายนั่น <laughs> นับถือเก่งมากน้องสิบอกอันหนึ่งเด้อสิเว้าสู่ฟังจะบอกอ้ายชายบ่ได้บอกดอกแนะนำก็ได้ครับผมสู้ๆเป็นกำลังใจเด้ออ้ายตอนนี้น้องน้องนั่นไปไปดันไปซุกยายหนูเด้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ยายหนูเปิดช่องใหม่น้องต้องไปดันให้สุดเหวี่ยงเลยน้องบ่ได้ซีเรียสเด้ออ้ายเลี้ยงจั่งซี้น้องจะเล่าให้ฟังส่วนส่วนตัวน้องเนาะส่วนตัวน้องน้องสิว่าเฮ็ดไปโลดบ่ต้องมีความสุขแต่เราต้องรู้จักหลบหลีกเอาหลบหลีกเอาไหมอ้าย <laughs> มักไผมักมันบ่ว่ากันเด้อ้ายเออมักไปเลยอ่าบางครั้งมีอะไรเราก็ไปเคลียร์ๆหน่อยประมาณนี้ทำให้น้องบ่รู้ว่าตื่นขึ้นมาจะมีชีวิตอยู่ไหมน้องคิดจั่งซี้เด้อ้ายคุมื้อนี้อันใดเฮาม่วนอันใดเฮามีความสุขเฮาเฮ็ดโลดเฮาเฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุดอ้ายเราทำดีที่สุดคนอื่นจะมองว่าเราไม่ดีก็ช่างแต่เฮานี่มองแล้วว่าเฮาเฮ็ดดีที่สุดเฮามีความสุขเฮ็ดไปโลดอ้ายตายไปบ่มีเด้ความสุขนั่น <laughs> จริงๆอันนี้น้องจะเป็นคนอย่างนี้น้องสิเป็นคนสไตล์นี้น้องสิบ่ได้ซีเรียสนำหยังอ่าไม่ได้ซีเรียสกับอะไรเวลาทำก็ทำให้มีความสุขเห็นอ้ายชายมีความสุขน้องก็ดีใจนำ <laughs> อ้าวแม่ชม สวัสดีค่ะแม่ชม สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ชมจานคนขยัน ยิ่งยิ่งช่องไอเดียทำกินยิ่งขยันมากเลย แม่น้องแชมป์ก็ส่งสติกเกอร์กอดๆมาให้ว้ายแม่ชมบอกว่าสวัสดีพี่พี่สาคร <laughs> น้องว่าบ่ถึกแต่อ้ายน้องบ่ดีบ่ <laughs> ไอ้วุฒิน้องเว้าดีบ่อ่าเอาจริงๆนะพี่วุฒิเฮ็ดไปเลยอะไรมีความสุขทำไปเลย ไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมา มื้ออื่นเฮาสิยากหรือบ่ยากแต่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด สวัสดีแม่น้องแชมป์ <laughs> ไอ้บอสรู้เก่าเลยว่า no สน no care <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคน <laughs> ไอ้รัดตัวหัวก่อนมา เอาจริง ๆ แล้ววันหนึ่งจะมีจุดอิ่มตัวอีหลีอ่าสวัสดีพี่วรวุฒิพี่วรวุฒิแม่ชมสวัสดี <laughs> ไอเดียทำกินก็หัวเราะนายเขียวมา อันแม่ชมกำลังบอกผื่นคน <laughs> คันดีดีว่าดี เอาจริง ดีจ้าพี่สาวบอกว่าดีจ้าชมจันทร์แม่ชมบอกว่ากลับมาถึงบ้านพอดี เอาจริง ๆ คติน้องจะน้องจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้ อีหลีอ้ายน้องสิบ่ซีเรียสคือมื้อนี้เฮ็ดน้องสิเฮ็ดให้ดีที่สุดม่วนก็ต้องม่วนมื้อนี้โศกก็ต้องโศกมื้อนี้เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นขึ้นมาไหมเอาอีหลีเด้อ้ายอันนี้คือเรื่องจริง ชีวิตคนมันบ่แน่นอน สวัสดีคือกันค่ะไปดูแม่กินข้าวมาอ๋อพุ่นน่ะเออดีจ้าแม่น้องแชมป์พี่สาวขอนว่าดีจ้าแม่น้องแช